สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับติดดาว วันนี้นะคะแก้มปูนำพลอยสีสันสวยสดใสมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็นพลอยอะไรบ้างนั้นนะคะ ดูที่ชุดแก้มปูเลยเป็นอันดับแรกค่ะ สีแดงอยู่แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงในส่วนของรัตนราชานะคะคุณผู้ชมหลายท่านจะรู้เลยว่านั่นคือทับทิมถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้แก้มปูไม่ได้มีเพียงแค่ทับทิมแน่นอนค่ะ จะเป็นอะไรบ้างนั้นอยากรู้กันแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ชิ้นแรกนะคะ รหัส สี่ห้าหกแปดศูนย์ ค่ะ สี่ห้าหกแปดศูนย์ นะคะ ประดับด้วยทับทิมธรรมชาติภายใต้แบรนด์ Phoenix Ruby รูปทรงไข่ค่ะ ขนาด สามจุดแปดห้า กะรัตจำนวน หนึ่ง เม็ดนะคะ ยังมีโกเมนค่ะ ทรงกลมนะคะ หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัตจำนวน ยี่สิบ เม็ดค่ะ ไวท์โทแพสทรงกลมนะคะ ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต สิบหก เม็ดนะคะน้ำหนักรวมอยู่ที่ หกจุดสี่หนึ่ง กะรัต ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ วันนี้นะคะให้ราคาพิเศษเลยเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนสุดว่าไม่ได้มีเพียงแค่ทับทิมเท่านั้นค่ะ แก้มปูยังมีพลอยธรรมชาติสีหวานสวยสดใสนะคะ อย่างพลอยสีเหลืองบุษราคัมมาฝากด้วย รหัสค่ะ สี่ห้าหกแปดหนึ่ง นะคะ สี่ห้าหกแปดหนึ่ง ประดับด้วยบุษราคัมธรรมชาติน้ำงามรูปทรงไข่ค่ะ ขนาดอยู่ที่ สามจุดแปดห้า กะรัตจำนวน หนึ่ง เม็ด และก็ยังมีพรีดอทค่ะ ทรงกลม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัตจำนวน ยี่สิบ เม็ดค่ะ ไวท์โทพาสนะคะ ทรงกลม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัตจำนวน สิบหก เม็ดค่ะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หกจุดสี่หนึ่ง กะรัต ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาท วันนี้นะคะ ติดดาวให้ผู้ชมพิเศษเลยเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะว้าว น่าใส่ทั้งสองวงเลยนะคะ สีแดงก็น่าใส่ สีเหลืองก็สวยสดใส อยากใส่กันแล้วนะคะ เอ๊ะเอ๊ะยังมีข่าวดีอีกหนึ่งอย่างค่ะ สำหรับลูกค้าบัตรเครดิตนะคะ วันนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานถึง สาม เดือน ว้าว เฉลี่ยแล้วนะคะ ตกเดือนละเพียง เก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง โอ้โห สวยก่อนผ่อนทีหลังแบบนี้นะคะ เป็นข่าวดีไม่น้อยเลยค่ะ แต่คุณผู้ชมคะ สวยๆแบบนี้อยากใส่อยากเป็นเจ้าของเดี๋ยวเราไปย้ำโปรโมชั่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะนะคะสำหรับรหัส สี่ห้าหกแปดศูนย์ นะคะ สี่ห้าหกแปดศูนย์ แหวนทับทิมธรรมชาติปกติ สี่พันเก้าร้อย บาท วันนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ รหัส สี่ห้าหกแปดหนึ่ง นะคะ สี่ห้าหกแปดหนึ่ง แหวนบุษราคัมน้ำงามค่ะ ราคาปกติ สี่พันเก้าร้อย บาท วันนี้เหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห โทรเลยค่ะ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า สี่ศูนย์เก้าสาม นะคะ รีบโทรกันนะคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของแล้วอย่ารอช้าค่ะ โปรโมชั่นร้อนๆแรงๆที่วันนี้แก้มปูนำมาติดดาวให้คุณผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะนะคะ ยังไงแก้มปูต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วล่ะนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ